เอาละก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้เราก็มีเกม Call of Duty Mobile อีกเช่นเคย วันนี้นะผมโหมดสิ่งพิเศษก็ได้เข้ามาแล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูโหมดนั้นนะ มาดูกิจกรรมใหม่ๆก่อน นี่มันมีลายซีซั่นเพิ่มเข้ามา มันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม รางวัลหลักใช่ไหมอันนี้รางวัลหลักคือเราทำภารกิจอย่างเช่นภารกิจฝึกการรบฝึกเล่น multiplayer ให้คล่องแคล่วและรับรางวัลไปพร้อมๆกัน นะผมเราก็มารับรางวัล ภารกิจ UAV นะ อันนี้อะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็น skin ตัวละครนะ Special OPS Desert อันนี้อะไรเนี่ย โอเค ก็จะเป็นตัว นี้นะผม แล้วก็ปรมาจารย์ SMG นี่ อันนี้จะเป็น skin ปืน Bandit skin PDW 57 นะ Desert Snake SMMC MSMC Desert Snake นะผม โอ้ชิคคอม Desert Snake แล้วก็แจกเครดิต อันนี้อะไรเนี่ย ฟาโร ละ79U Cyber Space รู้สึกอันนี้จะได้จากกิจกรรมชวนเพื่อนด้วยนะ โอเค ที่มีก็มีเท่านี้ เซียนอาวุธยุทโธปกรณ์ อันนี้โลคัสรู้สึกน่าจะเป็นสไนใช่ไหม น่าจะใช่ครับผม BK57 Desert Snake DL Q33 Sandbox RPD Western Sunset โอ้อันนี้เป็นลายใหม่นะครับผม Arctic 50S Asian Viper อ๋อ ที่มีก็มีเท่านี้ แล้วก็ภารกิจ BR Gnome Y Snake โอ้โห โอเค ORV Sandone Wingsuit Copperhead ATV Copperhead นะ ที่มีก็มีเท่านี้ นั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมมีเพิ่มเข้ามาอะไรเนี่ย ชวนเพื่อนก็มีเหมือนเดิม แล้วก็มีไอ้พวกเนี้ยเพิ่มเข้ามา ก็ไปดูกันเองแล้วกัน ผมก็ไม่รู้แหละ <laughs> และที่ดีกว่านี้นะผม ในที่สุด นะ ในที่สุดมันก็เข้ามาแล้ว นะครับผม ในที่สุดนายก็มา Battle Pass ซีซั่นใหม่มาแล้วนะผมนะ ซึ่งมาไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูที่รางวัลก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็น Ghost Cowboy เป็นตัวละครนะ Simon Ghost ไลลี่ในชุด Cowboy Uniform Outlaw Heart Stroke Heat Stroke รู้สึกจะเป็นลายไฟเลยเนี่ยโหสวยมากอะ่ะ ผมว่าสวยดี J358 Dark Victorian Dark ยัง Trip My Dark Victorian นะผม แล้วก็ C Quality Point 130 แล้วก็ 50 เครดิตนะผม บัตร Weapon XP Backpack Dark Victorian นะผม อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Wild West Crate นะ สุ่มได้ปืน นี่ ปืนเพียบเลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไร BK57 Wild West ลายสวยดีนะเนี่ย ดูแบบ Royal มาก แล้วก็ที่ก็เป็นพวก skin Copperhead ต่างๆ แล้วอันนี้ก็เป็น Sandbox นะ ส่วนนี้อะไรเนี่ย สเปรย์ อ๋อ สเปรย์ โอเค แล้วก็บัตร Weapon XP สีม่วงนะ Frag Grenade Bandit Quality Point 20 50 เครดิต AK 17 Dark Victorian แล้วก็มีกล่องเช่นเคยอะรางวัลเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็บัตร Weapon XP สีฟ้า แล้วก็มีตัวละคร Epic มาอีกตัวแล้วนะ Seraph Desperada นะครับผมมาขอดูใกล้ๆหน่อย เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็ Quality Point 20 50 เครดิต Medic Dark Victorian โอ้โหลายสวยมากนะเนี่ย ดูออกเทคโนโลยีนะเนี่ย แล้วก็กล่องแล้วก็รางวัลเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม Scout Dark Victorian นะครับผม บัตร Weapon สีม่วง 50 เครดิต 20 Call of Duty Point ATV Dark Victorian แล้วก็กล่อง 2 ใบรางวัลเหมือนเดิม บัตร XP บัตร Weapon XP สีฟ้า Backpack Bandit ก็คล้ายๆกับ Dark Victorian นะ 50 เครดิต 40 Call of Duty Point Wingsuit Bandit แล้วก็กล่องเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผม แล้วก็ 40 Call of Duty Point Mechanic Dark Victorian Defender Dark Victorian 50 เครดิต Cowboy Ghost เป็นอวตารนะ แล้วก็กล่องเหมือนเดิม บัตร Weapon XP MW11 Bandit บัตร Weapon XP สีม่วง Call of Duty Point 90 และ MSMC Y West นะ ลายเดียวกับในกล่องนี้นะ โอเค และนี้ก็เป็นกรอบ Frontier หลังจากนั้นก็จะเป็นกล่องเช่นเคย นะผมนี่ก็คือรางวัลทั้งหมดของซีซั่นนี้ ซึ่งถ้าถามผมว่าผมจะเติมไหมน่ะเหรอ อาจจะเติมนะ ผมอาจจะเติม งั้นผมขอดูก่อนแล้วกันว่าผมจะเติมรีหรือเปล่านะผม ไหนดูก็ต้องดูราคามันก่อนด้วยแหละ โอเค ผมอาจจะเติมนะ ก็ต้องรอดูก่อน โอเค เอาหน้ากิจกรรมก็เสร็จแล้วนะ เรามาดูที่โหมด Capture the Flag กันบ้างนะครับผม มาขออ่านคำอธิบายก่อน เล่นไม่เป็น จำนวนผู้เล่น 10 ปกป้องทองของทีม อ้าว ทองเหรอ ผมนึกว่าจะเป็นธงนะ ทองใช่ไหมโอเค ปกป้องทองของทีมไว้ขณะเดียวกันพยายามแย่งของศัตรูมาด้วยแล้วส่งกลับไปยังฐานฝ่ายต้น อ๋อ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ผมก็นึกว่าธงนะ เป็นทองนี่เอง ก็คือ ต้องไปเอาทองจากฐานศัตรูมาไว้ฐานเรานั่นเองนะผม แผนนี้ก็จะเป็นแผนที่รัสนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก Battle Pass ก็ต้องดูก่อนถ้าผมซื้อผมจะทำคลิปบอกแล้วกันนะผม เดี๋ยวเก็บเงินก่อน <laughs> ปืนที่ผมจะใช้เป็นตัว AK 117 Evil Chip นะผมอ๋อ นี่ไงฐานเราใช่ไหม เราต้องไม่ให้ศัตรูมายึดฐาน เฮ้ยบอทปะเนี่ย โอ๊ย มันเอา มัน ทองเรา ทอง เอาทองเราไปทำไม อ๋อ นี่ไงข้างบนจะมีสัญลักษณ์ทองอยู่นะครับผมนี่ไงฐานศัตรู โอเค แล้วเราก็กลับไปไว้ฐานเราใช่ไหม เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอ้ย ทองหล่น แล้วก็เวลาเกิดมีคูลดาวน์ด้วย โอ้โห ตายละ นี่ไงได้ทองกลับมาละ โอเคผมเข้าใจวิธีเล่นละ นี่ไง แล้วก็กลับไปไว้ฐานเรานั่นเองนะ แต่ว่าตอนเอากลับไปไว้น่าจะต้องใช้เวลาหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อได้แล้วนี่ไง โอเค โอ้ยผมเข้าใจวิธีเล่นละ เล่นเป็นละ เป็นละ เป็นละ โอเค อ๋อ เกมมี2รอบ โอเคครับผม โอเค ผมเล่นเป็นละ มา วันนี้จัดเต็มแน่นอน <laughs> ในขณะเดียวกันเราต้องปกป้องฐานเราด้วยนะเนี่ย ไม่ให้ศัตรูมาแย่ง มาให้ฆ่าทำไม โอ้โห ฆ่าแบบรัวสุดๆ เฮ้ย นี่บอทปะเนี่ย เหมือนบอทอะ เออ ผมว่าเหมือนบอทนะเนี่ย แต่รู้สึกโหมดนี้มันจะไม่เน้นการฆ่านะผม แค่ฆ่าเพื่อปกป้องอะไรหรือเปล่า อาจจะต้องฆ่าบ้างแต่ว่าเขาจะไม่เน้นการฆ่านะ คะแนนไม่ได้มาจากการฆ่า แต่จะมาจากทองที่เรายึดเนี่ยนะครับผม โอเค ทอง อ้าว เพื่อนเรายึดละ อ้าว หาเรื่อง อ้าว enemy took our gold อ้าว ติดเลย เอาติด ติด ติด เดี๋ยว โอ้ย นั่นไง แย่งโกเราไปหมดละ โอเค โอเค ได้ทองเรากลับคืนมาละ ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูได้ทองเราไปแล้วก็ เราต้องฆ่าศัตรูเพื่อ เราต้องฆ่าศัตรูที่เอาทองเราไปนะ เพื่อเอาทองกลับไปไว้ที่ฐาน โอเค เข้าใจละ ยืนเด๋อ ย่างไก่ โอเค อุ้ยเมื่อกี้อะไรเหมือนมีเอฟเฟกต์ฟื้นฟู คืออะไรอะเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้นะ บอกตามตรงอันนี้ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ฟื้นฟูคืออะไร โอ้ยนั่นไง แล้วก็เวลาเกิดมี cooldown ด้วยนะ3 วิ มา ถึงเวลา โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ ทอง ยิงอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ อ้าวชนะเฉย คืออะไรอะ ชนะเฉยเลย นะผมนี่ก็คือโหมด Capture the Flag นั่นเองนะครับผมนะ เป็นโหมดแบบนี้เลยนะไม่คิดว่ามันจะเป็นทองนะผมนึกว่ามันจะเป็นธงซะอีก ก็โอเคนะผมว่าผมชอบ ใช้ได้โอ้คะแนน 5,000 เนี่ย ก็ต้องค่าเยอะใช่ไหมเนี่ย เวลอัพเลย XP โห 8,000 กว่า นี่นะมันก็จะมีระบบใหม่ด้วยเวลาเราเล่นด่านไหนนะเล่นโหมดไหน มันก็จะมีเพิ่ม XP ไอ้นี่ด้วย นะเพิ่ม XP Battle Pass นะครับผม 37K แล้วก็อย่าลืมมารับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคอันนี้อะไรเนี่ย ลายซีซั่นอะไร โอ้ ได้มาแล้วนะผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบอีกรอบแล้วกัน โอเคเอาเป็นว่าผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะ คลิปนี้ก็ต้องลากันก่อน คลิปหน้าจะเป็นไงอย่าลืมติดตามกันด้วยครับ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม